สวัสดีค่ะทุกคนก็เข้ากับช่อง Onnalin tv ก็เข้ากับโมจิอีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้เราก็จะมาเอาของลับกัน ไปแบบเหมือนแลกของกันนะคะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาแลกของด้วยกี่ล้านไม่รู้อะ น่าจะรวมประมาณสิบล้านเลยก็ได้นะ อี พี นี้ก็คือจะยาวหน่อยนะคะใครที่ดู แต่ก็ ก็ปกติอยู่ดีนะคะทุกคนเอาอะ ทุกคนเอาอะไรก็ได้ไปแพ็คนะคะทุกคนแล้วก็อันพี่เลือกจะเป็นกาวอันนี้ค่ะเอ้า ถือแพ็คสองอัน อ่าไม่เป็นไรค่ะทุกคนเราก็วางไว้ก่อนแล้วเราก็จะไปกันเลยทุกคนไปกัน อ่ะ เดี๋ยวนะพี่ยิงตัวค้างอะไรเนี่ย อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราก็คือจะไปกันแล้วนะ ในสามสองหนึ่งในสามสองหนึ่ง หนึ่งสองสามพิว เย้มาแล้วค่ะ ไม่ต้องรอคนด้วย <laughs> มางั้นเรารีบไปกันเลยนะคะสวัสดีจ้าทำอะไรจะมาแลกของกันค่ะ งั้นใกล้จะปีใหม่แล้วอีกวันเดียวเองค่ะ อ๋อนี่จ้าเอาไปจ้าว้าว นี่เป็นเห็ดนะคะทุกคน อ่ะ เอ๊ะทำไมคนอื่นเขาได้อย่างอื่นอะ ป้าคะอันนี้ทำไมป้าให้หนูแย่จัง ป้าไปเจจ้า ได้เป็นจอยเกมนะคะทุกคน นี่หนูไม่อยากได้ที่เอิมอะไรนะ ที่ห้างสรรพสินค้าก็ยังมีอะสามชั้นน่ะ ชั้นที่สองเองแค่นี้ก็ไปเจอแล้วป้าไม่ต้องมาให้หนูหรอก โอ้โห ไม่ได้เลย โอเค ให้รอบหนึ่ง รอบสุดท้าย ได้เป็นปลาฉลาม งงเลยสิครับอยากได้ของแต่ทำไมได้เป็นของเล่น อ่าไม่เป็นไรฮะเราอย่าน้อยใจป้าเขาเลยแล้วก็วางให้คนที่ป่วยเล่นไปนะ <laughs> คนนี้นะคะดูน่าจะไว้ใจได้นะคะทุกคน ครั้งนี้บอกเลยนะใครทำแบบนี้ ระวังเลยไปโยนให้คนอื่น พี่เคยเป็น วันนี้แหละครั้งนี้ทุกคนน่าจะเห็นตอน ให้ครูพละนะเฮ้ยนะ เป็นรถเข็น ว้าว เป็นรถขน <laughs> อุ้ยรถเข็น <laughs> ทุกคน รถเข็นนะคะที่คนไม่มีเด็กอะ่ะ เออทุกคนต้องไปลองเออ ต้องลองเองนะอ่ะพี่จะเรียกบริการนะบริการ บริการบริการมาหน่อย มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้ว อะเห็นไหมเห็นไหมแฮ่ ก็ถึงที่ร้านตัดผมแล้วนะคะทุกคนเป็นที่ใหม่เนาะ อ่ะ สวัสดีครับร้านผมอยู่ที่นี่มาสักสิบปีแล้วใช่เหรอ <laughs> แล้วจากนั้นเราก็จะแกะกล่องอุ้ยสวยอ่ะอันนี้สวยมากเลยนะสีเนี้ยสีนี้สวย สีนี้สวยมาก <laughs> สวยจริงสวยมาก ดูซิคนต่อไปจะเป็นสีผมหรือว่าจะเป็นยังไง ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะทุกคนไม่รู้เลยจริงๆ ไม่รู้เลยนะ เอาไหมคะ หนูให้ค่ะ โอ้ยเด็กที่ไหนไปทำสีผมกันเนี่ยเอาไปเอาไป เอาหนูทำสีผมตั้งแต่แรกเนี่ยไม่รู้อีกเหรอ หนูเป็นยูทูบเบอร์ที่เกมอวตารหนูดังอันดับหนึ่งเลย เราเล่นพี่ฝนกับพี่โพนี่ดังอันดับหนึ่งหนูอันดับสาม <laughs> ไปกันเลยต่อไป เป็นอ่าทุกคน ถึงแล้วนะคะเอ๊ะใครเห็นอะไรไม่นะใครเห็นอะไรไม่นะตั้งแต่ต้น อืมใครเห็นนะอ่ะแต่เจอแล้วครับ ใครเจอบ้างบอกมาหน่อย พี่เจอด้วยนะ ใครไม่เจอแย่เลย อ่ะเราไปหาคนคือกัน คุณครูพลักษ์สวัสดีค่ะสวัสดีจ้าเอาไหมคะ เอาไหมคะอุ้ยเอาเฮ้ยเอา ไอ้คนละคนเลย มากันนี้ก็ลองเปิดก่อนเผื่อได้นะของดีๆเป็น อวกาศ วิว วิว ฮ่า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  เพมผมวิบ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  แฮมผมจิบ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 อันรอบอีกรอบหนึ่งเผื่อเผื่อให้ใครรู้สิ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ้าว อยากแลกกับครูพลา สุดท้าย แลกกับนักเรียนอันนี้ให้เป็นจอยเกม ให้เขาให้เป็นจอยเกมนะคะ มาแลกครั้งนี้อ่ะครูเอิมครูมาเล่นกับหนูเลยนะแป๊บนึง ลุงกันไหม ครูเอาไหมผู้ผิด <laughs> นี่ค่ะโยเอะเอะเอะ โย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 เอะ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 โอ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  เอะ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  โอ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  อ่ะเดี๋ยวเราก็จะไปไหนไม่รู้นี่ก็จะ เข้าไป อ่า ไปกันเลย กันเลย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  มันช่วงนี้ไม่รู้จะพากอะไรดีก็พากไปเรื่องมั่วๆ ที่คาดผมตัวเองหลุด ครูเอ๊ะ ครูไม่ได้นอนแน่เลยนะ ดูทรง เดี๋ยวเอาให้ของขวัญครูเป็นปลอบใจนะคะ ครูขา เอ้า ครูไม่ได้ยินบ่ได้เลย ครู เอาไหมคะ เอาไหมคะอ๋อจ้า เออได้แล้ว อ่ะ เขียนพื้นไปติดอีกใครมีใครมีสมุดโน้ตไหมอ่ะไม่มีอ่ะ ไม่มีเลยสักคน อ่ะงั้นลองเขียนกระดานเล่นๆก่อนนะคะทุกคน หนึ่งสองก็อุ้ยหัวใจอ่ะเฮ้ยเขียนได้นี่ อุ้ย หัวใจแตก <laughs> อ่า เอ๊ะ ตอนถ่ายคลิปจะมีเฉลยนะ ใครเห็นหลังตรงกระดูกไหมมีอะไรพี่จะมาหยิบตอนนี้ให้ดูจะไอทุกคนหากันเองฮ่าฮ่า หากันเองนะจ๊ะ ที่ทุกคนต้องหากันเองว่าได้เลย ต้องหากันเอง ต้องหากันเองนะจ๊ะฮ่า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 เอ๊ะ นี่พี่เฉลยเลยเนี่ยใครยังไม่เห็น เห็นนังจ๊ะ แต่เดา แต่เดา แต่เดาใครยังไม่เห็นตาบอดแน่เลย <laughs> อันนี้คงกระลูกทำท่าให้ดูหน่อย อะ ใครยังไม่เห็นนี่คือ ไม่รู้ด้วยนะ อ่ะไปต่อไปกันเลย เป็นร้านสัตว์แมว เอาไปซื้อแมวนะคะทุกคน เห็นนะเห็นตัวส้มๆมาแล้วคะบนนั้นไหม น่าจะหนี แม่ตามาเล่นข้างนอกมั้งเนี่ย สลับกับพี่เขาก่อนอันนี้จ้า ว้าเป็นบ้านหมาคุกกี้เหรอ เออเป็นบ้านหมาคุกกี้ด้วยอะ เหมือนอันนี้เลยแต่อันนี้แมวไม่ได้นอนแล้วทุกคนมีตรงนี้บอกหน่อยไหมเป็นบ้านหมากับไอ้นอนของแมวนะ หมาไม่สิลูกบ้านหนูอ่ะ ง่วงง่วงแบบไม่ไหวอ่ะ <laughs> มาเดี๋ยวเราเรียกบริการบริการ บริการ โอเคบริการใช้งานได้แล้วไปกันเลยที่ต่อไป พร้อมหนึ่งสองสามขนมปังปิ้ง นี่ <laughs> พูดถึงขนมปังมาที่ร้านขนมปังช็อปเลยนะคะทุกคน นี่เป็น มัสคอต เก็บไป ยี่หือ ไปก่อนนะ ต่อไปก็จะเป็น นี่เลยที่เต้นแดนฮะโยนี่สวยเด็กแว้นให้คนที่เขาเปิดเพลงแค่กันนะ แล้วก็อันนี้เลยอ่าทุกคน เอาไปใส่ในกล่องเลยเพียบ เก็บของให้เขาก่อนเถอะเขาว่าไปกันเลยที่จะไปเป็นอันนี้ทุกคนสามารถเอาไปเล่นกับหิมะได้เลยนะทุกคนต้องดูจนจบนะถ้าเกิดทุกคนเจอนี้แล้วอะ อ่า ไปดูกันเลยวิว <laughs> แยกกับพี่เขายูฮู ได้ของใหม่ยูหนูก็ได้ของใหม่เหมือนกันค่ะที่จริงหนูไม่ให้พี่หรอก อุ้ย หมวกอะไร อยากรู้เคล็ดลับไปดูที่บ้านตอนที่พี่ทำของเสร็จทุกอย่างนะครับ เอิมอันนี้เท่าไหร่คะอ๋ออันนี้เออหมวกก็สี่ยี่สิบบาทครับโอ้ถูกจังเลยค่ะ โอเคก็เราให้เขาคุยกันไปก่อนนะคะนี่เลยเป็น นี่ น่ารักคนนี้นะคะเป็นคนที่ชอบมาซื้อชุดนอนชุดอยู่บ้านชุดอะไรพวกนี้นะคะ สวัสดีครับ อ่าเขาก็ระโยนแล้วนะ อันนี้พี่ขอจะพากช้าหน่อยนะ <laughs> นี่เลยเราจะเป็นหูฟังนะ ที่จะไปก็อันนี้จะมาแลกกับใครนะคะทุกคนอันนี้จะมีของ นะคะ วางเออ ใส่ของเข้าไปใส่ไป ใครยังไม่เห็นอ่าใครเห็นยังพี่เห็นแล้วนะ ไม่เห็นได้ไงเราจะทำคลิปให้ทุกคนดูสิ ต้องเห็นเพราะว่าเป็นเจ้าของเป็นเจ้าของคลิปก็ต้องบอกดีอ่ะ อันนี้ปิ้ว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 เปียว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  มา บริการพี่มาแล้วอีกคนนึง สวัสดีค่ะโอ้ยมามายุ่งมายุ่งอะไรกับฉันเนี่ยขอโทษค่ะขอโทษค่ะ เปิดค่ะ โอเคเราให้เขามาเก็บหูฟังให้ก่อนเพราะมือไม่ว่าง สวัสดีครับ โอ้สวัสดีจ้ามีอะไรหรอจ๊ะ วันนี้หนูค่ะแลกของได้ไหมคะ ได้จ้า คุย ปี๊บ เป็นไม้เท้า หนึ่งสองสาม ทำเป็นเพื่อนหนูเลยสิ ชุบ เดินเดินเดินไม่กี่นะพี่จะตัวเท่านี้ ฮะฮะฮะหนูไม่รู้ด้วยนะหนูงั้นหนูทำด้วยก็ได้หนูแบบ งั้นเดี๋ยวเราก็เริ่มไปกันเลยนะคะ โอ้โห ของในกล่องเยอะมากเมื่อกี้ ยู เที่ยวไปเป็น คบกับคุณลุงอีกแล้ว อ่า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า นี่แน่พูดมากนะกันนะ <laughs> คุณลุงเดินเหนื่อยแล้วนะกับเธอนะกะ <laughs> หนูทำอีกร้านหนึ่งนะ อืมลุงไม่ยอมหรอก ลุงไม่ยอมหรอก ปี๊บปี๊บปี๊บ นี่ พร้อมแล้วปิ้ว เออ เจ็บอะแฮ ลุงไม่รอดหรอกปิ้ว วายไม่โดนตา ทำไมไม่โดนตา ปกติโดนตา เชอะ อ่ะแลกกันก่อน แลกกันก่อนนะคะ เป็นนักแครกเกอร์ ที่อะไรเป็นที่แคระถั่วเปลือกถั่วออกนะพี่ว่านะ เรียกไม่ถูกอ่ะอ่ะจริงๆ เรียกไม่ถูกเลยก็เป็นอย่างนี้แล้วกันเนาะ กิน <coughs> อุ้ยไอ กินจนไอเลย อากาศหนาวๆซะด้วยสิ อ้าปากก็ไม่ค่อยได้ นี่แครกเกอร์ ทำไมเธออ้าปากได้นานขนาดนั้น อ่ะเดี๋ยวเราเก็บของไปกันเลยนะคะทุกคน เรียก แป๊บแป๊บนะคะกลับบ้านนะคะ โอ้โห งั้นเราจะไปที่ต่อไปกันเลยก็คือ ห้างห้างห้างเดินกันไป อืมโอ้ยปวดขาแทนหิมะก็เยอะนะคะ นี่ มาพบกับคุณหัวเขียวเต้นระบำโจร <laughs> งั้นเดี๋ยวเราก็จะ เอาไหมครับ เดี๋ยวเราจะให้เขาก่อนนะ yes เย้ อุ้ย อันนี้ตุ๊กตาโมเดล อันนี้เดี๋ยวจะให้ทุกคนนะคะ ลองทำกันเองนะ เอ๊ะ พี่สาวคะ เอาไหมคะ ว้าว มันบื้อเหรองั้นหนูจะให้มันถ่ายไปนะ พร้อม อัพ พี่ พี่ขาเอาไหมคะ หนูอาจจะไม่ให้ของพี่ หนูจะให้คุกกี้แดน นะ ไป เดี๋ยวเราก็จะไป เอารถ เออ ทุกคน รถไปไหนอะ อะไรเนี่ย รถเหรอ ไอ้ก็ดีเหมือนกันแน่เนี่ย รถมาอยู่ข้างๆใจ ใจเขาอยู่ข้างๆรถ เอ้า รถหายอะไม่เป็นไร มา มาถึงเลยแล้วก็เป็นคุณอะไรเนี่ย คุณแก่นะคะ <laughs> คนแก่ ชื่ออะไรนะ เป็นผู้ชายของสันต้าพี่จำไม่ได้อะ เอ อะไรเนาะ ไม่รู้จักอะ อันนี้ใส่ไหนนะ เอ๊ะ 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 ใส่ไหนดี อัน อันนี้นะกัน ใส่เข้าไปได้ โอเค อันต่อไปอันนี้จำง่ายมาก ปึ๊บ ต่อไป อันนี้จำง่าย ปึ๊บ อันต่อไปก็จำง่าย เอ๊ะ เอ้า ตายแล้วทุกคน ว้าไปที่โรงเรียนกันในสามสองหนึ่งฮันเน่ รู้ยัง เห็นแล้วเนี่ยคุณคุณหัวกะโหลกเขาก็ เฉลยแล้วใครยังไม่เห็น ขอโทษนะคะคุณครู เนี่ย เห็นยัง ใครยังไม่เห็นข้างๆมาถือเนี่ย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  เก็บตัวก่อนเผื่อเผื่อมันจะเอาออกได้นี่ไงออกได้แล้ว เมื่อกี้หยิบยากมาก โอเคงั้นเดี๋ยวเราก็เอาตัวเราออกมาก่อนนะครับ ว้าไปที่บ้านปิ้ว มาแล้วอุ้ย ได้ของขวัญมาอีกแล้วเดี๋ยวค่อยแกะเดี๋ยวค่อยแกะ อ่ะเดี๋ยวให้เขาเอาของมาให้เราก่อนเนาะ อ่ะนี่จากบ้านหมาไปก่อนนะจ๊ะ นี่จากรถเข็นเด็กแล้วก็อะไรเนาะ ไปก่อนนะไม่ไป โอเคค่ะ อันนี้ก็เอ้า ตุ๊กตารถ แกะ ว้าวเป็น รถเลื่อนเนาะ เดี๋ยวจะเอาคุณซานต้ามานั่งและไม่กี่วันนี้ ลืมไปรอบที่แล้วคุณซานต้าโทรมาหาเลยรู้เบอร์ลุงเดี๋ยวชวนลุงมานั่งวันนี้ดีกว่า เดี๋ยวว่า เดี๋ยวชวนลุงมานั่งวันนี้ ดีกว่าไหม เออดีนั่งให้ลุงมานั่งด้วยเป็นเพื่อน โยโฮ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  ไป จะมายี่ฮิโฮโฮนั่นแหละ ไปกันเลยยูฮูไปกันเลยพอพร้อมในสามสองหนึ่ง อ่า อ่าเราสามารถแบบคุยได้ระหว่างกับเอ้ยลืมเลยว่าจะมาพูดเกี่ยวกับหมวก อันนี้เรื่องบอล บอลเนาะ ไป เออสามลูกพอดีต่อกรัมนะคะทุกคน สามลูกพอดีต่อกรัม แล้วก็อีกสอง กรัมนะครับ Yeah, I'm Santa Claus, where I'm Santa Claus, where you send your way. อีกก็สุดท้าย เอ๊ะ ยังไงกันเนี่ย เฮ้ย งั้นเราต่ออีกรอบหนึ่งไหม มา แล้วก็วางหมวก มันไม่ได้อ่ะ มันต้องไม่เท่ากันอ่ะ มันต้องมีอยู่อันหนึ่งน้อยสุดอ่ะ เอ๊ะ เอาใหม่สิ อ่า นี่ไง ได้มาเพิ่ม หนึ่งของปิ๊บ ว้าว สวัสดีครับ ผมคือซานตาคลอสเหลือเล่นครับ ผมเป็น snowman ที่เล่นกับทุกคน ผมได้จากหายมา ว้าวหลายสิบปี ขอบคุณครับ ว้าวฮู้ฉันจะเอาขนมให้กินข้างหน้านะคะ วิวอุ้ย เอ้า จะโยนใส่คุณ snowman แต่ไปโยนใส่แม่บ้านใช่ งงอ่ะ งงกับตัวเอง อ่ะ ดูสิ ดูทรง ดูสิ แอะ <laughs> คุณ เอ่อ คุณ snowman ค่ะ คุณจะยืนกอดอกไว้ทำไมคะ คุณจะยืนเอวราดค่ะ คุณจะถ่ายรูปให้เหรอคะ ฉันไม่ถ่ายรูปให้หรอกค่ะ บ้านมา แล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย
Merry Christmas!